ที่แต่ละท่านที่ เขาเรียกว่า รับผิดชอบกับการที่ จะรายการในช่วงเช้า เป็นข่าวที่พี่น้องที่อยู่พื้นที่ของจังหวัดกำแพงเพชร หรือจังหวัดใกล้เคียง ข่าวข่าว จะเป็นชีวิต หรือ เกี่ยวกับอาชีพความเป็นอยู่ของพี่น้อง ท่านสมนึก ต้นวิจารณ์ ก็หรือว่าหมอ ก็ อยู่ที่ พี่น้องในเขตพื้นที่จังหวัด หรือว่า ดูในช่วงหัวแรก จังหวัดกำแพงเพชรก็จะได้ยินเสียงจาก ฟังสดก็ วันนี้ก็คงจะพบทีมงานของชมรมหอกระจายข่าวจังหวัดกำแพงเพชรวันนี้ผมที่รายการเรื่องนี้ไทย ก็คงจะรับหน้าที่ในการดำเนินรายการในวันนี้ ช่วงนี้วันนี้ ท่าน ท่าน ผู้ช่วยท่านที่ข่าวสกส ท่านสุเทพขึ้นสีงานครับสีคามครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านที่ได้ฟัง หอกระจายข่าวของสวทของเรานะครับ
ครับก็คงอีกสักครู่หนึ่งก็คงจะมี ข่าวข่าวเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของ สหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกสหรือว่าสกสที่ย่อๆเพราะว่ามีธุรกิจเกี่ยวกับ สมาชิกที่เป็นลูกค้า สกสก็ จะได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับเพราะว่าจะเป็นตัวแทนพี่น้องในการรวบรวม รวบรวมผู้